สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ my channel นะครับ วันนี้เรามาลงดันเค้กกัน วันนี้เราจะมีน้อง Fong นะครับ มาช่วยดันเค้กด้วย น้อง Fong อยู่ไหนเนี่ย นี่ไงครับ น้อง Fong นี่ขี่เป็ดอยู่เนี่ย โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ทุกคน ลุย น้อง Fong กดเลย
โอเค
โอเค ลุยซิว่าจะไปได้สักกี่ด่านนะครับ กี่ wave นะครับ เอาจริงดันเค้กนี้น้อง Fong เป็นคนแบกนะครับ <laughs> ป๊าแค่มาเกาะอาศัยเกาะเฉย <laughs> ตัวเด็กอ่อนแอเหลือเกินอ้าวตบตบตบก่อนนี่เนี่ยพ่นไฟใส่ซะเลยนินจาครับน้อง Fong เป็นนินจาพ่นไฟพูดปูดนี่มังกรพ่นไฟเซลล์จะได้สักกี่ wave นี่ wave ที่3 แล้ว
โกสติ๊ก
wave 3ยังชิวๆอยู่จัดไป
กระจอกกระจอก เด็กนี้
ต่อไป wave ที่4เป็นยังไงบ้างก็ยังธรรมดาธรรมดาไป wave
MVP มาละ
5เอาจัดไป MVP
เด็กมั้งถ้าจำไม่ผิด
เบรกใช่ไหมเบรก
ไม่รู้ไม่รู้ไม่น่าใช่
3 2 1
ไม่ใช่เด็กอะปะ ไม่ใช่เด็ก
ตบเลย
เออเด็กเด็กเด็ก
ตูมโอ้เด็กก็ไม่รอดเพราะว่าเป็นธาตุผีดิบแพ้ไฟ ฉันเจอมังกรฟงก็เอเอตามระเบียบนะครับ
ต่อไปวิช วิช โอ้โหแบบนี้เจทำโมเดลปะ ทำโมเดลแน่นอน
wave 10 ทำโฮเดอร์เหรออาจจะจะรอดไหม <laughs>
เอสิผมก็ไม่รอดนะครับ
แต่ดูทรงน่าจะไม่รอดนะครับ ลองดูซิว่า
แล้วมันย้อนเวลาด้วย
สองคนคู่หูป๊าป๊าฟงจะไปได้ถึงไหนนะครับ
เดี๋ยวถ้าเป็นทำโมเดลเดี๋ยวหนูจะใช้อันนี้ด้วยปะ
ตามสะดวกถ้าเอาจากการทำ manager ก่อนครับ จะรอดไหมเนี่ย
แค่ทำ manager นี่มันก็หลุดไปละอะปะ
เอาเร็วๆตามเดี๋ยวป้าเอาออกดึงก่อน จะไปไหนจะตามโอ้ยมันดึงยากซะด้วยเดี๋ยวหนีไปไหนออกกับป้าหายไปไหนเนี่ย <laughs> ออกไม่ยอมดึงออกดึงสิครับออก
อ๋อผมดึงละอ๋อผมดึงละ
เดี๋ยวเก่งมากเอา ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย ซัดเข้าไปซัดเข้าไป เอาค้อนทุบหัวเลยนี่แน่ damage ไม่ให้รอดไปได้เลยครับยายา เอาผ่านได้ไม่กี่ตัวไม่เป็นไร น่าจะผ่านได้
เขา tower ตายแล้ว
โอเค นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร
หลุดไปได้แค่หนึ่งตัวไม่เป็นไร
จัดไปต่อไปเว็บ
ลดแค่ 90%
ต่อไป wave ที่อะไรไม่รู้ MVP มาแล้วอ้าว
ทำโมเดลมาทำโมเดลมา
จัดไปรอดไม่รอดเดี๋ยวก็รู้กัน3 2 1 go เป้าเข้าไปเป้ารอดไม่รอดออกดึงเอาไว้ออกดึงไว้
ผมใช้ดัมมี่ด้วย
พ่นไฟโอ้ยพ่นไฟโอ้ย เดี๋ยวมันต้องหยุดเวลาแน่เลยโอ้ my god ตัวมันอย่างอ้วนโอ้โหเอเอแล้วป๊าป๊า <laughs> วิ่ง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  ไหวไหมเนาะไหวไหมเนาะ มาแล้วป๊ามาช่วยแล้ว นี่แน่ทุบทุบเข้าไปโอ้โหอยู่เวลาโอ้
หยุดเวลา
my god the world จะ stand by the world เข้าไป
แต่ดีนะหนูเลือดเยอะ
หยุดเวลาโอ้ my god โอ้โหตัวแข็งโป๊กเลยครับ เอาตาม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  เดี๋ยวมันใช่ the world แน่ the world stand the world
ไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิกผมจะไม่เลิกผมจะไม่เลิก
นี่จะได้ไหมจะได้ไหม แจกเข้าไป damage แจกเข้าไปไม่จะตอนนี้ก็ตาม โอ้โหป๊าป๊าเอเอไปแล้วครับเรียบร้อย
เดี๋ยวต้องหลบท่าไอ้นั่นอีก
ป๊าป๊ามาแล้วผมฟ้องเร็วเติมพลังเร็วเติมพลังเติมพลังเดี๋ยวป๊าป๊า
เดี๋ยวมันต้องถาม
ตามไปก่อน
stop ป๊าป๊า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันใช่ The World เหรอ The World อีกแล้ว The World my god The World
นั่นไง The World มา <laughs> The World The World
โอ้ สไตล์ของ DO นี่เอง The World เอเลย อ้าวป๊าเกิด
เกือบตายละ
ไหวไหมนะสู้สู้สู้ มามามา จะไปไหนจะไปไหน
ดูท่าแล้วน่าจะไม่รอด
จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนเดี๋ยวก่อนดึงดึงไม่ยอมดึงออกไม่ยอมดึงออกไม่ยอมดึงดึงละหลักการ
เอาตัวนี้มาด้วย
ป๊าป๊าสละชีพแล้วเพื่อดึงเอาไว้
ป๊าป๊าตาย
เอเอจนได้ มาจะรอดไหมเนี่ยมันก็จะได้แล้วเนี่ย
อู้หูจะตายละ
สู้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  อ้าวดึงดึงหน้าที่ป๊าป๊าคือดึง
ยาย เดี๋ยวหนูต้องหลบท่านั้นด้วย
ดึงไหน The World มา The World เหรอ
The World นั่นไง The World มา
The World มาอีกแล้ว The World Oh my god The World
เอื้อโดนหยุดเวลาเอ
เอเออีกแล้วโอ้ยอีกแค่นิดเดียวเอง1
ื้อ
ใน 3เท่านั้นได้ไม่ได้ ป๊าสละชีพเพื่อเข้าไปเอ้าไม่ได
ไม่ได้เวลาหมดนะค้รับ
โอเคครับก็แปลว่าไม่ผ่าน Time Holder เนอะ
ใช่ยาก
เอาไว้โอกาสหน้าเข้ามาเจอกันใหม่โอเคไหมครับ Fong โอเคงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ